ความเดิมตอนที่แล้ว
ลูกบอลของเรา ไม่นะไม่ Bluey X ช่วยด้วย Bluey X นายทำบ้าอะไรอ่ะไม่นะพ่อ
Bluey X อย่างน้อยก็น่าจะปลดกุญแจมือก่อนสิ
เราจะต้องหาทางช่วยพ่อให้ได้เลย
จะออกไปจากที่นี่ยังไงดี
เขาก็จะฆ่าเราไง
เฮ้ยเป็นไงบ้าง ดูซิว่าฉันเอาอะไรมาฝาก
ปล่อยพวกเราจากกรงนี่เลยนะ Bluey X
รับนี่ไปสิ
นี่มันอะไรบลูอี้เก็บของเล่นพวกนี้หน่อยสิดูซิว่าเป็นใคร Bluey X นี่แกล้งพวกเราเล่นเหรอ เอาของเล่นมาให้เราทำไม
นี่มัน ของเล่นที่พ่อกับแม่เคยให้เราแต่ว่าทำไม Bluey X ถึงมีมันกันล่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า
ทายซิว่าของเล่นพวกนี้คืออะไร
อย่าบอกนะว่าแกจับพ่อกับแม่ฉันไป
เป็นไปได้ยังไงกันน่ะแกทำได้ยังไง Bluey X
ตอนพระอาทิตย์ตกวันนี้พวกเจ้าจะเจอชะตาเดียวกัน
เดี๋ยวสิ Bluey X นี่แกคิดจะเปลี่ยนเราเป็นของเล่นอย่างนั้นเหรอกลับมาก่อนจะไปไหน
เฮ้ยทุกคนนั่น Blue EX นี่นะ เฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ Blue X
ใครอีกล่ะ
Blue EX ปล่อยพ่อ Blue E แล้วก็บิงโกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ฮีโร่มาเลยเหรอแล้วหนูจะทำอะไรล่ะ
ฉันจะฟันแกซะเลย
คิดว่าจะขู่ฉันด้วยดาบของเล่นนั่นนะเหรอ
นี่มันไม่ใช่ดาบธรรมดาแต่ว่ามันสามารถตัดแกได้เป็นครึ่งหนึ่ง อยากจะโดนดีแล้วไงอะฮะมาเลยสิ
อย่าเผลอเจอไปหน่อยเลยเจอนี่
ไม่นะดาบของฉัน
ชอบละสิฉันก็ทำกับชิลลี่แบนดิตแบบเดียวกันนี้นี่แหละตอนนี้ฉันจะทำให้พ่อของหนูบลูอี้กับบิงโกหายไปแบบนี้ด้วยและถึงตาของหนูแล้วมาเลย
ไม่ ช่วยด้วยมันตามฉันมาแล้วพ่อค่ะ
หยุดนะ
ไปไหนแล้ว เข้าไปอยู่ในนั้นเหรอทำอะไรอยู่นะฮะ ตกลงไปแล้วเหรอ สมน้ำหน้า
ช่วยฉันด้วยปล่อยฉันออกไปใครก็ได้
ฉันไม่ช่วยแกหรอก ให้อยู่ในนั้นไปซะ
แกช่วยไม่ได้หรอกเขาอยู่ในกรงมันล็อกแน่นหนาเลยล่ะ
อะไรนะ ฉันไม่สนแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปตามหาพ่อเอง
เฮ้ยแกจะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้อยู่ไหนนะมานี่
นายอยู่ในนี้ไปซะ
ฮะไม่นะทำไมกุญแจฉันถึงหายไป ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
ทำยังไงดี Blue EX คงจับพ่อกับแม่เราไปกินแล้ว
ไม่ต้องกลัวไปนะ เดี๋ยวตำรวจก็น่าจะมาแล้ว แองเจลิน่า ใช่ลูกจริงๆด้วยแองเจลิน่า เธออยู่นั่นไงแองเจลิน่าแองเจลิน่าเธอมาช่วยพวกเราแล้ว
เฮ้ยทุกคนหนูมาแล้วนี่ไงคะกุญแจ
ฮะลูกมีกุญแจด้วยเก่งมากเลยลูก
โอ้เย้ ออกมาได้แล้ว
ว่าแต่ลูกไปกุญแจมาจากไหนเนี่ย
ตอนที่ Blue EX ไล่ตามหนูค่ะและตอนนี้มันตกลงไปในท่อแล้วล่ะมันอยู่ในนั้น
วิ่งไล่ลูกเหรอแล้ว Bluey X อยู่ไหนล่ะ
มันอยู่ในท่อมืดๆตรงนั้นค่ะพ่อดูสิคะ
พระเจ้าแล้วลูกมีกุญแจมือด้วยหรือเปล่าอ่ะตอนนี้พ่อใส่กุญแจมือจนมือเริ่มจะถลอกไปหมดแล้วเนี่
ไม่มีค่ะพ่อมีแค่ดอกเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แล้วเด็กๆไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ในที่สุดก็ออกมาได้ แล้วพวกมันอยู่ไหนกันหมดตอนนี้
พ่อคะขอกุญแจมือหน่อย
อยู่นี่ไงแล้วลูกเจออะไรล่ะ
เดี๋ยวหนูจะไขให้ก็แล้วกันนะ
นี่ไง เป็นไง ลูกจะจัดการกับมันยังไง
ค่ะแป๊บหนึ่งนะ
ฮะพระเจ้าทำให้พ่ออีกข้างด้วยสิ
ได้ค่ะ
เร็วเข้าลูกสาวพ่อสุดยอดอยู่แล้วเอาเลย yes
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วยฮะ สองคนนั้นตกอยู่ในอันตราย
เราต้องรีบไปช่วยพวกเขา
ค่ะ
ไม่ต้องรอถึงเย็นหรอกตอนนี้แหละพวกแกโดนแน่
โอ้ไม่ อะไรเนี่ยวิ่งไปทางนั้นลูกเร็วเข้า
ไม่นะ พ่อคะทำไงดีล่ะ
พวกเขาหายไปหมดเลยวิ่งไปทางนั้น
ฉันจะต้องจับแกให้ได้จับพวกแกให้ได้
ไม่นะ แล้วต้องชาร์จพลังด่วน มาทางนี้แองเจลิน่า บลูอีเอ็กซ์ใกล้เข้ามาแล้ว เงียบๆหน่อยนะลูกดูนั่นสิทุกคนบลูอีเอ็กซ์เดินวนอยู่ตรงนู้นเขากำลังหาเราอยู่
เกิดอะไรขึ้นกับบิงโกแล้วก็บลูอี้อะพ่อ
เดี๋ยว ดูสินี่พ่อแม่พวกเขาแบนดิตกับชิลลี่
โอ้ยนี่เหรอ
ใช่แล้วบลูอีเอ็กซ์เปลี่ยนพวกเขาเป็นของเล่นแล้วบลูอีกับบิงโกก็เพิ่งจะโดนไปเมื่อกี้เหมือนกัน
นี่มันจะทำกับเราแบบนี้หรือเปล่าคะพ่อหนูกลัวจัง
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เบาๆหน่อยแองเจลิน่าบลูอีเอ็กซ์ใกล้เข้ามาแล้ว เขาเดินมาทางนี้
ทุกคนยังไงก็ช่วยกด subscribe ด้วยนะจะขอร้อง เร็วเข้า
ทุกคนกดไลค์ให้เราด้วยนะเพื่อที่ Bluey X จะได้ไม่เห็นเราอะ แองเจลิน่าเราต้องช่วย Bluey กับบิงโกนะเดินตามพ่อมาเงียบๆ
ออกมาพวกเจ้าอยู่ไหน ฉันจะหาให้เจอ
เดี๋ยวก่อนลูก ลูกจำได้ไหมว่า Bluey X ทำให้ Bluey กับบิงโกหายไปตรงไหน จำได้ไหม
ไม่อะ
ทุกคนช่วยย้อนดูคลิปแล้วคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ ว่า Bluey X ทำให้ Bluey กับบิงโกหายตัวไปตรงไหน เพราะว่าพวกเขาตัวเล็กมากหาไม่เจอเลย พวกหนูหายไปอยู่ไหนกันน่ะ
พวกมันอยู่ตรงสนาม
เฮ้ยพ่อคะสองคนนี้อยู่ตรงเนี้ย
ดีมากลูกเอาพวกเขาไปเลย
เราต้องไปไว้ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเราต้องคิดหาทางกันได้ไปเลยลูกไปที่รถ โอเคพ่อต้องสตาร์ทรถแล้วเราต้องหาวิธีช่วยบลูอี้กับครอบครัวของเขาด้วย
พ่อคะพ่อคะมันมาแล้ว
พ่อต้องรีบสตาร์ทรถแล้ว
พวกแกจะไปไหนหยุดนะ ฉันจะไล่ตามไปเอง
พ่อคะเจ้า Bluey X มันใช้ทางลัดแล้วอะเร็ว
แย่แล้วเขาจะแซงเราแล้ว
เร็วเข้า
พ่อเห็นเขาแล้วเขาอยู่ตรงหน้าเลย
เร็วเข้า พ่อเร็ว
เราขับเร็วกว่าเขาอีกอะ yes
ไม่จริงฉันแพ้
พ่อคะมันยังตามเรามาอยู่เลยอะ
เขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆไม่เป็นไรพ่อจะเร่งความเร็วอีก
มันไปโดนรถคันอื่นแล้วค่ะพ่อ
พ่อเห็นแล้ว เราต้องรีบไปเก็บรถคันนั้นแล้วก็ช่วยคนที่อยู่ในรถออกมา
มันมาแล้วค่ะพ่อทำไงต่อดีอะ
โถไว้เอาเถอะไปต่อกันเลย
ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวของ Bluey กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ
ใช่เลยทุกคนช่วยคอมเมนต์ไอเดียของพวกคุณไว้หน่อยจะทำยังไงให้บลูอี้ฟื้นคืนชีพได้แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Anglikosik ด้วยนะ
พ่อคะคุณด็อกเตอร์อาจจะช่วยเราได้ก็ได้นะ
ฟังดูดีเลยลูก พ่อจะลองโทรหาเขา นี่ไง พ่อโทรหาเขาแล้ว บางทีเขาอาจจะช่วยเราได้จริงๆเก่งมากเลยลูก เอ๊ะใครโทรมาหาฉันน่ะ พ่อไรมิกเหรอ ไงฮัลโหลคุณหมอสมาร์ทฮัลโหล พวกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนน่ะของเล่นที่เรามีน่ะจริงๆแล้วพวกเขาเคยมีชีวิตมาก่อนพวกเขาคือบลูอี้ชิลลี่บิงโกแล้วก็แบนดิตพวกเขาทั้งครอบครัวถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นของเล่นหมดเลยเราต้องหาทางทำให้พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้น่าสนใจมากเลยนี่มันคาถาประหลาดชัดๆงั้นมาที่บ้านฉันดีกว่าบางทีอาจจะช่วยอะไรได้โอเคพวกเรากำลังจะไปแล้วทุกคนหวังว่าเราจะทำสำเร็จช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะ
พ่อคะเรารถคันนั้นนะที่โดนพลังของ Bluey X เราต้องไปช่วยเขานะ
แองเจลิน่าเป้าหมายหลักของเราตอนนี้คือช่วยบลูอี้กับครอบครัวก่อนถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีพ่อสัญญาเลยว่าเราจะกลับไปช่วยรถคันนั้นอย่างแน่นอนแล้วเราจะจัดการกับบลูอี้ X ทีหลังด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีจ้าหนูหนูเข้ามาเลยสวัสดีครับคุณหมอ แล้วของเล่นอยู่ไหนล่ะแองเจลิน่าเอาของเล่นมาให้พ่อหน่อย นี่ครับ หวังว่าคุณหมอจะช่วยได้จริงๆแน่นอนสิฉันมั่นใจเลยไม่ต้องห่วง
นะ
นี่คือเด็กๆของเรา และนี่คือยาวิเศษของฉัน รอสักครู่ดูพลังของมันสิ1 2 3โอ้โห มันเริ่มออกฤทธิ์แล้วล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
ว่าไงจ๊ะ พร้อมกลับมามีชีวิตกันแล้วหรือยัง เริ่มจากบลูอี้ก่อนเลย
พี่น่ะไม่ใช่บลูอี้ซะหน่อยนะบลูอี้น่ะตัวเล็กกว่านั้นค่ะ
ใช่เขาคือตัวเล็กๆจากทางซ้ายแล้วทำไมพวกเขายังไม่ฟื้นใจเย็นๆสิไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วจะได้ผลเลยโอเคงั้นมาดูต่อกันเถอะ
หยดนี้ให้ตัวนี้แล้วก็หยดให้ตัวนี้
ตื่นเร็วตื่น
ขอร้อง
แล้วหยด
สิ
ล่ะกลับมาเป็น
สุดท้ายสำหรับตัว
ช่วยพวกเราด้วยนะครับ
เหมือนเดิม
ใหญ่สุด
ทุกคน กดไลค์แล้วก็กดติดตามพวกเขาจะต้องฟื้นกลับมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวมันก็ได้ผล ทุกคนจะต้องมาติดตามช่องของพวกเจ้าแน่นอนเดี๋ยวเราก็ทำสำเร็จ <laughs> ถอยออกมาก่อน
ได้เลยครับ
อีกแป๊บเดียว เอ้ามาแล้วมาเลยใช่เลยบลูอี้แบนดิต
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ได้ผลแล้วสุดยอดไปเลยหมอคุณเก่งที่สุด
เย้
<laughs> ฉันบอกแล้วไงล่ะ สำเร็จบิงโกบลูอี้แบนดิตชิลลี่พวกเราช่วยเธอได้แล้วทีนี้เราก็ต้องไปช่วยคนที่อยู่ในรถกันต่อ
ฉันนี่มันอัจฉริยะ อัจฉริยะจริงๆ
ใช่แล้วค่ะพ่อรถคันนั้นกำลังรอเราอยู่นะ
พวกเราจะช่วยเอง
ใช่แล้วใช่
งั้นก็ไปด้วยกันเลยพวกเราจะไปจัดการบลูอี้เอ็กซ์ให้สิ้นซาก ทุกคนไปกับพ่อกันไปกันเลยลาก่อนนะคุณหมอขอบคุณครับบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณนะคะมากเลยนะคะด็อกเตอร์ bye ค่ะ bye ค่ะ
บ๊ายบายแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anglikosik ด้วยละแล้วเจอกันใหม่จ้า